แต่ถ้าว่าถ้าผิดพลาดจนเผลอทำให้ประตูพังและพวกมันเนี่ยเข้ามาในห้องคุณได้จุดนั้นคุณเตรียมใจตายได้เลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ฮะและวันนี้เราก็อยู่ในรายการกฏหรือว่า Rule of Horror ประจำวันเสาร์นั่นเองฮะบอกเลยว่าสำหรับกฎหรือว่า Rule of Horror ของเราในสัปดาห์นี้นะครับแอบพิเศษกว่าสัปดาห์อื่นนิดนึงนะหรือใช้คำว่าแปลกกว่าสัปดาห์อื่นก็ได้เพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็น Rule of Horror ที่เราจะไม่ได้เล่าเรื่องราวหลังจากที่บรรยายกฎจนจบแล้วแต่จะมีเพียงแค่การ spoil เล็กๆน้อยๆออกมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไปจินตนาการต่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่า ผมว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้เพราะอย่างที่บอกคือเวลาเราอธิบายกฎมาทั้งหมดอะไรเหล่านี้มันก็เหมือนเป็นเวแบบเกริ่นไว้แล้วว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราแบบบอกแค่กฎและให้คุณผู้ชมเป็นคนเลือกเส้นทางเองว่าคุณผู้ชมจะไปทางซ้ายหรือทางขวาเองผมว่ามันน่าจะสนุกพอสมควรเลยและวันนี้จะเป็น อี พี แรกที่ผมจะลองดูครับว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือไม่ชอบกันนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ากฎของเราในวันนี้จะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนและคุณผู้ชมจะชอบในรูปแบบใหม่หรือไม่นะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูในกฎคลิปนี้กันนะครับยังไงผมรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผม F Pongpitak หน่อยละกันนะฮะขอแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นถ้ามากกว่านี้ก็จะดีใจมากหรือถ้าใครอยากจะกดแชร์ผมเลยจะขอบคุณแบบกราบแนบล่องตีนเลยนะฮะโอเคถ้าคุณผู้ชมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหมดแล้วจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วหรือทะลุไปแล้วก็พร้อมที่จะดูกันแล้วนะฮะกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม Rule of Horror โรงแรมราคาถูกข้างสถานีรถไฟหมายเหตุเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์สมมติหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยอาจารย์คนใหม่ของภาควิชากำลังง่วนกับการค้นหาโรงแรมสำหรับให้นักศึกษาไปพักระหว่างเดินทางไปประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ที่ต่างจังหวัดสายลมวูบหนึ่งสัมผัสกับตัวเขาพอดีกับที่เขาเนี่ยเหลือไปเห็นข้อเสนอที่น่าสนใจพอสมควรซึ่งในใบข้อเสนอนั้นเนี่ยเป็นที่พักที่ติดกับแม่น้ำส่วนอีกทางฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ติดกับสถานีรถไฟโดยสถานีอย่างนี้เนี่ยจะปล่อยให้เช่าเป็นอาคารจ่ายเพียงแค่คืนละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเพื่อพักแรมนั่นเองตัดภาพกลับมาท่ามกลางโรงแรมราคาเหยียบพันต่อคืนอาจารย์ท่านนี้เนี่ยไม่ลังเลที่จะกดจองไปถึงสี่ห้องเลยโดยเราจะแบ่งนั่นก็คือสำหรับนักศึกษาสองห้องสำหรับเขาและอาจารย์สาวที่มาดูแลการแข่งขันอีกคนละห้องรวมเป็นสี่ห้องนั่นเองซึ่งพอได้เข้าไปโรงแรมเสร็จปุ๊บก็มีพนักงานต้อนรับเนี่ยเดินเข้ามาต้อนรับเลยโดยเธอหรือว่าพนักงานท่านนี้เนี่ยเขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อจันและเขาก็พูดกับพวกเราว่าสวัสดีค่ะ ถ้าพวกคุณเลือกที่จะพักที่นี่เพราะราคาดิฉันอยากจะแจ้งว่านอกจากรายละเอียดที่ลงไว้ในเว็บแล้วทางโรงแรมเรายังมีข้อปฏิบัติพิเศษอื่นๆอีกทางเว็บไม่ได้ลงให้เพราะอาจจะทำให้หลายๆคนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระถึงมันจะพิสูจน์ไม่ได้แต่เชื่อดิฉันเถอะค่ะมันมีคนพยายามมาแล้วซึ่งถ้าเกิดให้พวกเขาย้อนเวลากลับไปได้พวกเขาคงอยากจะเชื่อดิฉันมากกว่าที่จะอวดดีโดยข้อปฏิบัติทุกข้อต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อควรปฏิบัติแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำถ้ายังอยากพักที่นี่และกลับออกไปข้างนอกแบบครบสามสิบสองนั่นเองซึ่งทั้งตัวผมแล้วก็อาจารย์ผู้หญิงรวมถึงเด็กๆเนี่ยก็แอบงงเล็กน้อยว่ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะขัดอะไรเขาก็ให้เขาแจ้งมาทีละข้อเลยโดยเธอหรือว่าจันเนี่ยก็แจ้งมาทีละข้อเลยว่ากฎในการใช้โรงแรมจุดจุดจุดหนึ่งไม่ควรเดินเล่นบริเวณสวนโดยที่ไม่มีจันไปด้วยและห้ามมองไปทางแม่น้ำเป็นอันขาด สอง สำหรับการเดินทางไปยังห้องคุณต้องก้มศีรษะและน้อมตัวลงด้วยความเคารพตลอดทางห้ามวอกแวกไม่ว่าจะเห็นอะไรที่หางตาก็ตาม สาม ห้องที่เปิดให้เช่าจะมีบริเวณนอกชานคุณนั่งเล่นที่นั่นได้จนถึงเวลาที่กำหนดในข้อถัดไปหลังจากนั้นคุณต้องเก็บของให้หมดแต่ว่าถ้าเกิดคุณลืมไว้จนพ้นเวลาเนี่ยห้ามออกไปหยิบมันเป็นอันขาดเพราะมันจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปเพราะคุณหนูเนี่ยชอบของเล่นใหม่เสมอและเธอเนี่ยก็ไม่ยอมให้ใครมาแย่งของเธอด้วย สี่ ย่างเข้ายามสามหรือว่าเที่ยงคืนจนถึงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงเช้าซึ่งพระอาทิตย์ที่นี่เนี่ยจะตรงเวลาทุกวันแบบเป๊ะๆเลยนะณเวลานั้นเนี่ยต้องทำธุระทุกอย่างที่ต้องทำนอกห้องให้เรียบร้อยแล้วเพราะหลังจากเวลานั้นจะเป็นเวลาส่วนตัวของใครอีกหลายๆคนในโรงแรมแห่งนี้ถ้าแม้แต่พวกคุณยังต้องการเวลาส่วนตัวพวกเขาก็ต้องการเวลาส่วนตัวเช่นกันฉะนั้นการกระทำที่หยาบคายเช่นการเปิดประตูออกมาเดินเล่นในเวลาของพวกเขาถือว่าเป็นการล้ำเส้นอย่างมากในทางที่ดีเราขอแนะนำให้คุณปิดหน้าต่างด้วยเพื่อความสบายใจเพราะพวกเขาบางคนมีนิสัยสอดรู้สอดเห็นเหมือนกับเด็กๆการปิดประตูและหน้าต่างอย่างมิดชิดเป็นการบ่งบอกพวกเขาอ้อมๆว่าคุณจะอยู่ในที่ของคุณและเขาก็จะอยู่ในที่ของเขาต่างคนต่างไม่ระรานซึ่งกันและกันนั่นเองต่อมากฎข้อที่ห้าถ้าคุณมีความจำเป็นต้องเช็คเอาท์ก่อนเวลาที่กำหนดคุณต้องแจ้งจันพนักงานต้อนรับด้านหน้าเช็คอินเสียก่อนถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้แจ้งให้รีบแจ้งเธอซะและเมื่อถึงเวลาเธอจะมาเคาะประตูหน้าห้องพร้อมกับตะเกียงพายุตรวจสอบให้ดีว่าไฟที่ลุกโชนในตะเกียงนั้นเป็นสีเหลืองเพราะนั่นคือตัวจริงของเธอแต่ถ้าไฟในตะเกียงนั้นไม่ใช่สีเหลืองและเป็นสีอื่นให้รีบปิดประตูทันทีกฎข้อที่หกจันนั้นจะนำผ้าคลุมศพมาคลุมให้คุณและจะพาคุณออกไปโปรดคลุมให้มิดชิดหรืออย่างน้อยก็คลุมศีรษะของคุณให้หมดด้วยแล้วเดินออกไปจากห้องตราบใดที่คุณยังได้ยินเสียงจันร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยว่าวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ให้เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวห้ามพูดไม่ต้องสนใจว่าขามามาทางไหนหรือว่ามีทางเลี้ยวกี่เลี้ยวโค้งกี่โค้งเมื่ออยู่ใต้ผ้าคลุมศพทุกอย่างจะเดินเป็นเส้นตรงเท่านั้นเพลงของเธอจะมีเนื้อหาต่อกันไม่มีสิ้นสุดแม้ว่ามันจะขึ้นต้นเหมือนเพลงกล่อมเด็กที่คุณเคยได้ยินแต่ตลอดระยะเวลาที่เธออยู่ที่นี่เธอแต่งมันเพิ่มจนร้องทั้งคืนก็ไม่จบนั่นเองกฎข้อที่เจ็ดก่อนใส่ผ้าคลุมศพอย่าวิพากษ์วิจารณ์ผ้าที่จันเตรียมมาให้คุณไม่ว่ามันจะมีเลือดมีฝุ่น มีกลิ่นหรือมีอะไรติดมาก็ตามถึงแม้กระทั่งแบบของสิ่งที่จะเป็นของอันตรายที่เกาะอยู่ก็เช่นเดียวกันก็ต้องอยู่นิ่งให้ที่สุดและห้ามวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเพราะจันจะโกรธมากจนไม่อยากช่วยเหลือคุณและเดินจากไปนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นคุณจะต้องอยู่ที่นี่จนถึงเช้าซึ่งถ้าคุณจำเป็นต้องออกไปข้างนอกในเวลาแบบนี้ขอให้เชื่อเลยว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยคือใต้ผ้าคลุมศพของคุณนั่นเองกฎข้อที่แปดจันจะเอื้อนโดยไม่หยุดหายใจแต่ถ้าเกิดว่าเสียงเพลงนั้นหยุดเกินสามวินาทีขอให้คุณนั่งลงกับพื้นและพยายามเอาผ้าคลุมศพนั้นคลุมตัวให้ได้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงได้กลิ่นหรือรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดมตัวคุณกรณีที่มาเป็นหมู่คณะเนี่ยต่อให้ได้ยินเสียงเพื่อนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่มีข้อยกเว้นห้ามขยับตัวดุกดิกเป็นอันขาดให้อยู่ใต้ผ้าคลุมศพเท่านั้นและห้ามตอบโต้ด้วยรอจนกว่าทุกอย่างจะสงบและจนกว่าจันจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งด้วยซึ่งเพลงนั้นต้องย้ำว่าเป็นเพลงเดิมที่เธอร้องด้วยนะแต่ทีนี้เนี่ยเธอจะร้องต่อแต่ที่ค้างเอาไว้นะแต่ถ้าเกิดว่ากลายเป็นว่าเธอเนี่ยเริ่มร้องใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านั่นไม่ใช่จันแน่นอนถ้าเกิดว่าพูดคุยอย่างอื่นนอกจากเรื่องการร้องเพลงแม้จะเป็นเสียงจันแต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่จันก็ได้ถ้าคุณเผลอตอบโต้พวกเขาเมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาตลอดกาลกฎข้อที่เก้าเมื่อออกจากโรงแรมแล้วห้ามหันกลับมามองเป็นอันขาดก่อนออกไปอย่าลืมกล่าวชื่นชมเพลงของจันด้วยและกล่าวขอบคุณเธอที่คอยดูแลความเรียบร้อยให้เพราะเธอเนี่ยเป็นคนมีมารยาทมากกรณีที่ออกจากโรงแรมในเวลาเช้าไม่ต้องกล่าวชื่นชมเธอก็ได้แต่ถ้าเกิดออกตอนกลางคืนห้ามลืมข้อนี้เป็นอันขาดกฎข้อที่สิบควรเช็คเอาท์ทันทีหลังจากที่พ้นเวลาที่กำหนดจริงๆถ้าคุณใช้เวลาที่นี่ดูสักคืนคุณคงไม่อยากอยู่ต่อเลยแม้แต่วินาทีเดียวกฎข้อที่สิบเอ็ดถ้าคุณไม่มีเงื่อนไขว่าต้องออกจากห้องก่อนเวลาสิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือมีแค่การวางเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนอกห้องซึ่งอาจจะมีทั้งเสียงโหยหวนเสียงกรีดร้องเสียงด่าทอเสียงคนทุบห้องเสียงระเบิดหรือแม้กระทั่งมีคนร้องขอความช่วยเหลือก็ต้องไม่สนใจเป็นอันขาดเพราะจันตัวจริงเนี่ยจะมาเคาะประตูโดยไม่พูดอะไรเท่านั้นเองกฎข้อที่สิบสองถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเห็นอะไรลอดช่องประตูเข้ามาอาจจะเป็นเลือดหรืออาจจะเป็นมือหรืออะไรก็แล้วแต่คุณห้ามเปิดเป็นอันขาดคุณมั่นใจได้เลยว่าโรงแรมนี้มีเพียงแค่คุณที่มีลมหายใจเท่านั้นสิ่งอื่นไม่ใช่คนแน่นอนกฎข้อที่สิบสามกรณีที่คุณอยากเปิดหน้าต่างคุณต้องไหว้ก่อนเปิดทุกครั้งและหลังจากที่เปิดแล้วห้ามจับบานหน้าต่างด้วยไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรก็ห้ามทักห้ามสบสายตาห้ามจ้องให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าคุณเผลอเห็นอะไรเข้าเราจะไม่รับประกันความปลอดภัยเพราะพวกมันเนี่ยอาจจะถูกใจคุณจนอยากเอาคุณไปอยู่ด้วยนั่นเองกฎข้อที่สิบสี่สำหรับห้องใหญ่ซึ่งเคยเป็นห้องของคุณหญิงสังเกตได้จากเตียงที่มีม่านรูดลายลูกไม้และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สีน้ำตาลสามประตูห้ามแตะต้องหวีบนโต๊ะเครื่องแป้งเป็นอันขาดคุณท่านของเธอเนี่ยซื้อให้เธอเป็นของแทนใจซึ่งเธอเนี่ยหวงมันมากถ้าใครไปแตะมันเข้าแล้วก็ เธอจะเข้ามาและพยายามจะตัดมือคุณทันทีซึ่งถ้าคุณเผลอแตะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจพยายามกล่าวขอโทษเธอให้สุภาพมากที่สุดและอาศัยจังหวะเผลอปาหวีออกไปนอกหน้าต่างลงคลองให้เธอหันไปเก็บทันทีถ้าโชคดีหวีตกไปในบริเวณที่คุณท่านเสียชีวิตในคุ้งน้ำที่มีไซย้อยเธอจะลงไปโศกเศร้ากับศพอยู่สักพักใหญ่ๆแต่ไม่ว่าคุณจะปาไปตรงจุดไหนคุณต้องรีบพูดว่าจันพลาดเพื่อเป็นสัญญาณให้จันเนี่ยมาจัดการต่อแล้วหลังจากนั้นก็ให้ถือตะเกียงเจ้าพายุวิ่งหนีออกมาจุดนั้นให้เร็วที่สุดถ้าโชคดีคุณจะออกจากเขตโรงแรมอย่างปลอดภัยห้ามหันไปมองเป็นอันขาดแต่ต้องกล่าวขอบคุณจันเช่นเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพราะเธอจะรอคอยคำขอบคุณของคุณอยู่เสมอนั่นเองกฎข้อที่สิบห้าถ้าคุณลืมบุญคุณของจันจันจะแกล้งไม่พูดปลอบใจคุณหญิงหลังจากนั้นจะมีความเป็นไปได้ว่าคุณหญิงอาจจะตามราวีคุณจนไปพ้นเขตอำเภอเพราะเธอเป็นลูกสาวของพ่อค้าที่มาตั้งรกรากที่นี่นั่นเองกฎข้อที่สิบหกสำหรับห้องของคุณท่านจะมีโต๊ะทำงานที่มีเอกสารสองเล่มวางอยู่มีปากกาและที่ใส่หมึกคุณจะต้องนำหมึกที่จันเตรียมไว้ไปเติมเพื่อแสดงความเคารพในระหว่างคืนนั้นอาจจะมีน้ำรั่วซึมก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะน้ำนั่นอ่ะไม่เคยทำให้ใครเปียกและมันจะหายไปในเพียงระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นหากนานกว่านั้นต้องรีบพูดออกมาเลยว่าจันหนาวหลังจากนั้นจันหรือว่าพนักงานเนี่ยก็จะรีบเข้ามาจัดการให้ในกรณีนี้เธอจะมาพร้อมกับตะเกียงเจ้าพายุสีเหลืองเหมือนเดิมซึ่งบอกเลยว่าปลอดภัยได้แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นก็ห้ามไปยุ่งกับนางเป็นอันขาดและต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสีเหลืองโผล่มาและเธอเนี่ยกำลังจัดการสิ่งต่างๆอยู่ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและคุณต้องห้ามลืมตาเป็นอันขาดเลยด้วยต่อมากฎข้อที่สิบเจ็ดนอกจากสองห้องนี้แล้วห้องอื่นจะไม่มีข้อปฏิบัติใดเพิ่มเติมแต่จากสามข้อด้านบนชัดเจนว่าคำว่าจันพลาดหนาวเป็นศัพท์เฉพาะในภาษาไทยที่ไม่ควรเอามาเล่นหากไม่ประสบเหตุร้ายถ้าทำได้ควรพูดกับเพื่อนร่วมห้องเป็นภาษาต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการเผลอเรอหากคุณเผลอเรอจันจะมาหาแล้วพบว่าคุณไม่ได้มีปัญหาหลังจากนั้นจันจะไม่ปรากฏตัวให้คุณเห็นอีกเลยตลอดทั้งคืนนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเกิดกรณีนั้นจริงๆเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะคุณอาจจะไม่รอดกลับไปก็ได้ต่อมากฎข้อที่สิบแปดบริเวณทางรถไฟเคยมีคนเสียชีวิตซึ่งนั่นก็คือลูกนอกสมรสของคุณท่านเขามีความอาฆาตที่คุณเนี่ยไม่ยอมมารับบางคืนเนี่ยเขาอาจจะปีนห้องขึ้นมาด้วยความอยากพาคุณไปอยู่ด้วยแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะคุณท่านเนี่ยเห็นว่าพวกคุณเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นของเล่นของลูกชายคุณท่านจึงมีวิธีการจัดการนั่นเองต่อมาข้อที่สิบเก้านอกจากนี้เรื่องอื่นๆเช่นการก่อกวนพวกบ่าวไพร่ของคุณท่านจากสัตว์เลี้ยงไปถึงคุณท่านเนี่ยคุณท่านจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าว่าถ้าผิดพลาดจนเผลอทำให้ประตูพังและพวกมันเนี่ยเข้ามาในห้องคุณได้จุดนั้นคุณเตรียมใจตายได้เลยครับและกฎข้อสุดท้ายคำพูดที่สุภาพกิริยาที่นอบน้อมและสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณท่านมีเมตตาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆซึ่งถ้าเกิดท่านเนี่ยได้ยินคำขนองปากหรือคำพูดที่ไม่เข้าหูแม้แต่คำเดียวความช่วยเหลือจะลดลงจนแทบไปเหลือศูนย์คาดเดาได้เลยว่าการอยู่ที่นี่จะลำบากขึ้นหลายเท่าและบอกเลยว่าจะออกไม่ได้เลยก็ว่าได้ ซึ่งนี่ก็คือกฎทั้งหมดที่อยากจะให้ปฏิบัติตามและปฏิบัติตามกฎทั้งหมดนี้เพื่อชีวิตของตัวพวกท่านเองนั่นเองหลังจากที่อ่านจบโตมอนหนึ่งในนักศึกษาที่มาด้วยกันเนี่ยก็ยกมือขึ้นชูมือแล้วก็เกาหัวแกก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 หลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าคำขนองคือเหี้ยอะไรวะกูไม่เห็นคุ้นเลยนอกจากโตมอนแล้วผู้มาใหม่ทุกคนเนี่ยหันมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกส่วนอาจารย์หนุ่มเนี่ยก็ได้แต่กำสร้อยพระอย่างแน่นเหมือนกับว่าเป็นความหวังสุดท้ายและเมื่อหันไปมองจันเธอก็ยิ้มอย่างเป็นมิตรแล้วก็พูดมาประโยคสุดท้ายว่าไม่ต้องกลัวนะคะที่นี่สร้างมาก่อนที่เขาจะสร้างพระสมเด็จรุ่นในมือถืออาจารย์เสียอีกค่ะจบบริบูรณ์ครับโอ้ อ๋อผมเข้าใจแล้วอันนี้คือสิ่งที่ทีมงานผมอยากให้ลองใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่ามีการเกริ่นเรื่องเกริ่นเสร็จปุ๊บมีการบอกกฎแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปจินตนาการต่อว่าเฮ้ยกฎข้อแรกแม่งมีให้เลือกสองทางเว้ยจะไปทางซ้ายจะไปทางขวาจะเชื่อกฎหรือไม่หรือจะไม่เชื่อกฎและจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนั่นมันก็จะกลายเป็นจินตนาการในหัวเราให้เกิดขึ้นไปเรื่อยได้เช่นกันหรือว่าให้เราเนี่ยเป็นผู้เขียนบทที่เกิดขึ้นได้โดยที่อิงกฎนี้เป็นเค้าโครงเรื่องหลักนั่นเองฮะอุ้ยน่าสนใจนะคุณผู้ชมเอางี้ผมอ่านกฎมา ยี่สิบ ข้อคุณผู้ชมลองได้ไหมลองตีความเรื่องนี้ว่าถ้าคุณผู้ชมไปทางซ้ายหรือทางขวาตามที่คุณผู้ชมเลือกแล้วบทสรุปเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงแต่ละคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะคิดเห็นและไปทางไหนกันแน่จะเชื่อกฎหรือจะไม่เชื่อลองบอกผมหน่อยละกันนะฮะ